เก้า แนวคิดที่นำไปใช้ในชีวิตแล้วจะทำให้มีความสุข แนวคิดข้อที่หนึ่งครับ อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วมีความสุข คนอื่นไม่เดือดร้อน ให้คุณจงทำครับ แนวคิดข้อที่สองครับ อย่ากลุ้มใจกับอดีตที่มันผ่านมา เพราะคุณไม่สามารถแก้ไขอะไรมันได้ แล้วก็อย่าไปเป็นกังวลกับอนาคตจนมากเกินไป เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุข จนสูญเสียปัจจุบันที่คุณจะทำสิ่งที่ดีเพื่ออนาคตครับ และแนวคิดข้อที่สาม อย่าทะเลาะกับใครนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเสียความสุขหรือเสียเวลาของความสุขณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นปล่อยผ่านครับ อย่าไปทะเลาะกับใคร และข้อที่สี่ครับ จงพูดดีกับคนทุกคน โดยเฉพาะคนใกล้ตัวนะครับ หรือว่าญาติพี่น้องของคุณนะ และข้อที่ห้าครับ มีอะไรที่ต้องทำเนี่ย ให้เร่งรีบในการที่จะทำมันนะครับ อย่าเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะว่าถ้าคุณผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ วันหนึ่งที่คุณเสียเวลาหรือเสียโอกาสในการที่จะทำมาแล้วเนี่ย คุณจะมานั่งเสียใจทีหลัง เพราะว่าถ้ารู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วนะครับ และแนวคิดข้อที่หกครับ ให้อภัยกับทุกคน โดยเฉพาะตัวของคุณเองนะครับ และแนวคิดข้อที่เจ็ด จงรู้จักการแบ่งปันครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีอะไรก็ตาม บางครั้งบางคนอาจจะมีความคิดว่าการแบ่งปันเนี่ย คุณจะต้องร่ำรวย คุณจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างไปแบ่งปัน การแบ่งปันมีหลายรูปแบบนะครับ แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันคำพูดดีๆ หรือมีการช่วยเหลือในสิ่งที่คุณรู้ แบบนี้ก็ถือเป็นการแบ่งปันนะครับ และแนวคิดข้อที่แปดนะครับ จงอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ ความล้มเหลวไม่มีจริงครับ มีแต่การล้มเลิก ถ้าวันนี้คุณไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ คุณไม่ยอมล้มเลิกอะไรง่ายๆ วันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ และแนวคิดข้อที่เก้า จงขอบคุณกับลมหายใจของคุณในวันนี้ครับ การที่คุณยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดในชีวิตของคุณ ลองใช้เก้าข้อนี้นะครับ ไปเป็นแนวคิดและก็ปฏิบัติตาม รับรองครับว่าชีวิตคุณจะมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ขอให้ชีวิตทุกคนนะครับ ดีขึ้นในทุกๆวัน